สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผมเหรียญในหลวง รัชกาลที่5นะครับผม เป็นเหรียญกลมนะครับ กลมไข่นะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ รัชกาลที่5หันข้างนะครับผม ก็เหรียญนี้ก็ สภาพตามนี้เลยนะครับผมแต่ว่าราคาเบามากนะครับผมจะเปิดไว้เบามากนะครับ เอาแค่พอสะสมนะครับเหรียญนี้ ก็ถือว่าเผื่อพี่ท่านใดชอบก็แล้วกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ลงไปในช่องนะครับ เหรียญนี้นะครับวัดพระพุทธบาทสระบุรีนะครับผม ครบรอบ350ปีนะครับ พระเหรียญนี้ออกปีพ.ศ.นะครับ2517นะครับผม เก่ามากนะครับ เหรียญนี้นี่มีอายุริมๆ50ปีเลยนะครับผมปีหน้านี่ก็50ปีแล้วนะครับ แต่ว่าสภาพเหรียญก็ตามนี้นะครับผม แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมก็คิดว่ายังน่ารักอยู่นะครับ เหรียญนี้50ปีนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ผมนะครับเปิดราคานะครับไว้ที่นะครับ350 บาทนะครับ พร้อมส่งด่วนด้วยนะครับผมส่งไป50เหลือ ค่าองค์พระนี่300แล้วนะครับ ตามนี้นะครับประกันแท้ให้ตลอดชีพด้วยนะครับสบายใจได้เลยนะครับผม นี่นะครับกระไหลทองก็50ปีก็ ซีดนะครับผม ปีพ.ศ. 2517นะครับ วัดพระพุทธบาทสระบุรี ผมก็ไม่เช็ดไม่ล้างนะครับ ไปตามนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆเช่าไปเนี่ย สามารถเอา เรียกว่าทำความสะอาดได้นะครับเขียวๆเนี่ย แล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ